เหรียญนะครับรอหกครับเนื้อทองคำครับเจ้าคุณนอนะครับจะสร้างในปี สองห้าหนึ่งสาม นะครับถือว่าเป็นพระดีราคาถูกนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับกริ่งอินโดจีนนะครับจะสร้างในปี สองสี่แปดห้า นะครับพิธีปลุกเสกวัดสุทัศน์นะครับโดยพระรุ่นนี้จะมีหลายพิมพ์นะครับจะมีทั้งใต้ฐานต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดครับ สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับสิบอันดับนะครับยอดนิยมนะครับวันนี้ผมก็นะครับได้เช่านะครับที่ห้างมาทิพย์งามวงวานนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าสิบอันดับวันนี้มีพระอะไรบ้างนะครับโดยอันดับแรกนะครับอันนี้เป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดหนองตำลึงนะครับปี สองห้าศูนย์หกครับเนื้อเงินครับแบบนี้นะครับโดยนะครับเหรียญรุ่นนี้จะแยกด้วยกันอยู่สองบล็อกนะครับบล็อกแรกจะเป็นบล็อกบากพอนะครับตรงคำว่าพอพานนะครับนะจะมีรอยบล็อกแตกนะครับนะคาดนะครับผ่านหน้าหลวงพ่อมาแล้วนะครับอีกปีนึงครับรุ่นแรกนะครับจะเป็นบล็อกบากวอครับนี่บากตรงวอแหวนจะสร้างในปี สองสี่เก้าหก ครับนี่ครับราคาจะต่างกันนะครับถ้าเป็นองค์ในคลิปบล็อกปากพอนะครับปี สองห้าศูนย์หก นะครับแบบนี้ราคาจะอยู่ประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทครับแต่ถ้าเป็นบล็อกบากวอนะครับสวยๆอันนึงนะครับเป็นแสนนะหนึ่งแสนบาทจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับในองค์ที่สวยๆนะครับนะด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้ครับนะครับนะต่อมาครับอันดับที่สองนะครับนะอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับรอหกครับเนื้อทองคำครับเจ้าคุณนอนะครับจะสร้างในปี สองห้าหนึ่งสาม นะครับถือว่าเป็นพระดีราคาถูกนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับราคายังไม่แพงมากนะครับสวยๆนะครับองค์หนึ่งก็ประมาณนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับถึง หกหมื่น บาทแต่ถ้าองค์สภาพในคลิปนี้นะครับสภาพนี้ก็อยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทครับนี่ครับเป็นเนื้อทองคำนะครับมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กครับองค์ในคลิปนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับต่อมาครับอันดับที่สามครับนี่ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะสร้างในปี สองห้าสองเก้า ครับโดยองค์ในคลิปนี้เป็นเนื้อเงินนะครับราคากลางจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง สองหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆราคาอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทครับองค์นี้นะครับนะต่อมาครับอันดับที่สี่ครับอันนี้เป็นรูปหล่อฐานเต๋านะครับหลวงพ่อเขียนครับนะครับจะสร้างในปี สองสี่แปด กว่านะครับรูปหล่อรุ่นนี้นะครับสาเหตุที่เรียกว่ารูปหล่อฐานเต๋านะครับเนื่องจากฐานนะครับจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับเหมือนฐานเต๋าเลยนะครับแล้วนะครับตามซอกพวกนี้ครับพระเวลาหล่อมานะครับนะจะมีการแต่งนะครับตามซอกเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับมีรอยการแต่งตะไบพวกนี้ครับเนื้อวันนะนะครับจะเหมือนพวกเหรียญหล่อพวกอินโดจีนเลยนะครับนะเนื้อวันนะจะออกเหลืองอมเขียวครับดูสังเกตลักษณะนะครับตะไบที่เก็บงานครับและวันนะพระจะต้องออกเหลืองอมเขียวนะครับเป็นแบบหล่อแบบฉบับโบราณนะครับนี่มีรอยตะไบแต่งตามซอกนี่ทำให้พิจารณาง่ายนะครับนะอันดับต่อมาอันนี้ก็เป็นพระกุยอดนิยมนะครับนี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับจะแยกด้วยกันทั้งหมดสองพิมพ์นะครับจะเป็นพิมพ์สมาธิแบบองค์ในคลิปนี้นะครับนะจะเป็นพระพุทธนะครับครับนั่งสมาธิถ้าเป็นปางมารวิชัยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับนะจะเป็นมืออีกด้านขวานะครับมือจับเข่านะครับนะสวยๆนะครับถ้าองค์ติดหน้าติดตาแชมป์ๆอันหนึ่งหลักหมื่นนะครับหลายๆหมื่นแต่ถ้าเป็นสภาพแบบกลางๆแบบนี้ทั่วไปนะครับราคาก็อยู่หลักพันกลางๆครับ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทครับนี่ครับนะโดยลักษณะเนื้อนะครับเนื้อท่านจะเป็นฟ้ามๆแบบนะครับนะมีเม็ดนะครับแร่ดอกมะขามมีนะครับเม็ดแร่นะครับขึ้นตามนะครับเป็นเม็ดผดๆนะครับขึ้นตามบนผิวพระนะครับดับต่อมาครับอันนี้ก็เป็นนะครับรูปหล่อยอดนิยมอีกเช่นกันครับอันนี้เขาเรียกว่ากริ่งอินโดจีนนะครับจะสร้างในปี สอง สี่แปดห้า นะครับพิธีปลุกเสกวัดสุทัศน์นะครับโดยพระรุ่นนี้จะมีหลายพิมพ์นะครับจะมีทั้งใต้ฐานต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดครับอย่างองค์ในคลิปนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ต้อครับลักษณะของพระนะครับจะองค์ต้อต้อล่ำๆหน่อยนะครับนะแล้วนะครับองค์นี้นะครับใต้ฐานจะไม่ต่อโค้ดนะครับโดยราคาจะต่างกันนะครับถ้าองค์นี้ต่อโค้ดนะครับจะเป็นโค้ดแบบกงจักรกับโค้ดอกเรานะครับอันนั้นสวยๆนะครับขายกันองค์หนึ่งประมาณสตาร์ท สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทแต่ถ้าองค์ไม่ต่อนะครับสวยๆเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับโดยพระรุ่นนี้นะครับให้สังเกตนะฮะจดจำนะครับลักษณะการตะไบของพระครับนี่ลักษณะเบอร์ตะไบเนี่ยจำให้แม่นครับเบอร์ตะไบแล้วก็พิมพ์พระนะครับนะนะครับพิมพ์พระเนื้อหาวันณะพระหล่อครับต้องออกวันณะเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับนะนี่ต่อมานะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญยวาสครับนี่นะครับเป็นพระดีราคายังไม่แพงมากนะครับปู่ทวดวัดปราสาทนะครับจะสร้างในปี สองห้าศูนย์หก ครับโดยองค์ในคลิปนี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ปลายแหลมนะครับนะเวลาเราสังเกตนะครับลักษณะนะครับปลายเกศพระนะครับนะจะแหลมออกมาเลยนะครับนะโดยจะมีลักษณะคล้ายกับพิมพ์เล็บเหยี่ยวนะครับถ้าพิมพ์เล็บเหยี่ยวนะครับจะมีก้อนเกินอยู่ด้านด้านบนนะครับแต่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ปลายแหลมนะครับปลายจะลักษณะแหลมลักษณะพิมพ์จะประมาณนี้นะครับนี่ครับจดจำพิมพ์ให้แม่นจดจำเนื้อให้แม่นครับพระปู่ทวดวัดปราสาทนะครับนะนี่ครับปัจจุบันก็มีของปลอมทำเลียนแบบมาเยอะมากๆนะครับนะนี่ครับดูลักษณะครับเนื้อองค์ที่ดูง่ายๆนะครับเนื้อท่านจะเป็นกระแจะนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นกระแจะรอยย่นๆนะครับตามด้านหลังนะครับหรือว่ามีตามบริเวณพระนะครับนี่ครับใบโพพวกนี้ครับบัวนะครับต้องมีความคมชัดด้วยนะครับนะต่อมาครับเหรียญโกวาครับหลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองนะครับสมัยก่อนเหรียญหนึ่งนะครับหมื่นกว่านะปัจจุบันนะครับราคากลางก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทครับนี่ครับเหรียญพ่อคลิ้งเหรียญโกวานะครับพ่อคลิ้งครับต่อมาครับเหรียญหล่อนะครับนะหลวงปู่หงวัดทองนะครับนนทบุรีครับจะสร้างในปี สองสี่แปดสี่นะครับนะว่ากันว่าไม่มีพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับพิมพ์จะคล้ายๆพ่อทานะถ้าไม่มีพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับสวยๆอันนึงหลายๆแสนเอานี่ครับหลวงปู่หงวัดทองเนี่ยใช้แทนได้ครับลักษณะพิมพ์จะคล้ายๆกันนะครับนะนี่ครับองค์นี้จะสภาพผ่านการใช้ศึกมาหน่อยครับเห็นไหมครับรอยจะเป็นรอยสาๆนะครับนะตามพื้นพระนะครับเนี่ยครับเนื้อวันนะออกเหลืองอมเขียวครับเนี่ยพระที่ผ่านการใช้พระหล่อถ้าจำไว้นะครับถ้าผิวแบบตกสะเก็ดแบบนี้นะครับจะทำให้พิจารณาง่ายครับนี่ครับด้านข้างก็มีขอบประกบนะครับนี่ครับต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็นรูปหล่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับหายากไม่ค่อยเจอครับนี่เขาเรียกว่ารูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับจะสร้างในปี สองห้าศูนย์แปด ครับโดยรุ่นนี้นะครับบางท่านเจออาจจะตกใจทำไมผิวใหม่ๆนะครับจริงๆแล้วพระรุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับอาบทองแดงนะครับดูลักษณะนะครับจะมีผิววาวๆนะครับทองแดงนะครับเหมือนผิวใหม่บางท่านนึกว่าเป็นพระใหม่พระเสริมนะครับจริงๆเป็นพระดีปีลึกที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับผิวจะวาวๆนะครับเนื่องจากเป็นนะครับใช้เนื้อตะกั่วนะครับมาชุบทองแดงนะครับนี่ครับพอชุบทองแดงแล้วจะเกิดผิวแบบวาวๆมันๆครับนี่นะครับนะจะมีทั้งชุบนิกเกิลนะครับนะชุบกระไหลทองแล้วแต่นะครับนะโดยทั่วไปแล้วนะครับจะนิยมแบบชุบตะกั่วชุบทองแดงนะครับแบบนี้จะมีราคานะครับนะสวยๆองค์หนึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับทางร้านดีสยามยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระยอดนิยมทุกชนิดนะครับหรือว่าพระสิบอันดับที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับท่านไหนมีนะครับหรือค้นเจอนะครับที่บ้านนะครับนะก็สามารถส่งมาขายได้นะครับโดยนะครับส่งมาขายตามไลน์นะครับผมจะปักลิงก์ไว้บนปกนะครับโดยนะครับไลน์ผมนะครับใส่แอดนำหน้านะครับตามด้วย A ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก สาม ตัวครับ และตามด้วยเลข เจ็ด อีก สี่ ตัวนะครับ เป็นความรู้แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับ วันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ